ครับพ่อสุดท้ายเนาะว่าก็คือ ตัวได้เหลืองๆนี่เนาะที่พ่อว่าเนาะ
เออ
ปัดนี้ ลงทุนทั้งเบิดเท่าไหร่พ่อเอาสมมติว่าเฮาลงแต่ละรอบนี่ รอบแรกเลย
ได้ ตั้งแต่อุปกรณ์นี่ติทั้งในทั้งอย่างนี้บ่ทั้งผ้า
ครับครับรวมๆเลยก็ได้พ่อประมาณใดสมมติว่าไล่เท่าไหร่ก็
ทั้งผ้าติ
ครับเอาไร่หนึงเนี่ยเอาประมาณไร่หนึงเนาะ
ทั้งผ้าทั้งสาย ไร่นึงก็สิอยู่ประมาณบ่ถึงหมื่นดอก
พอถึงหมื่น ถึงผ่าถึงนี่
สาย ก็อยู่ประมาณ4ม้วน
ใส่ได้อีกบ่ผ่านนี่พ่อ
ใช้ได้ใช้ได้
ยังใส่ได้อีกกันบ่
ใช้ได้เอารุ่นดีๆจักหน่อย
โอ
อ้ย่าไปเอารุ่นถูกนะเอารุ่นประมาณ800ขึ้น
นี่ครับสีเขียว
ม้วนละ 800นี่ม้วนหนึ่งมันสิได้อยู่8ร่อง
ครับ ครับ บัดที่นี่ก็คือตัวได้ที่พ่อว่านี่คือได้สีนี้
ได้สี่เหลี่ยมได้ตำตัด
เนาะนี่เนาะ นี่ครับก็ละเท่าไหร่ก็พ่อว่า
ก็ละ280
280 บาทเบิดอยู่สองม้วนเลย
เบิด2แพ็ค
สองแพ็ค แพ็คหนึ่งกับประมาณจัก
แพ็คหนึ่งมัน10ม้วนเดี๋ยววะ
10 ม้วน
ว่าบ่ได้นับเทียบตัวละ
สองแพ็คกันละเนาะเบิดสองแพ็คของเป็นโหลแล้วตีเป็น2
2 แพ็ค
โหลเบิด2 โหลเนาะตาเนาะ
ประมาณนั้น
ครับ ในกับสามปองฮอนบ่เบิด
บ่เบิด
ขนาดไล่กว่าได้นี่เนาะตาเนาะ
ไล่สามงานเต็มๆเลย
ไล่สามงาน
พักใต้มันขวงเลยพักใต้งามเลยแต่ง
1 ไร่ 3 งานครับนี่ระยะห่างกับระยะห่างประมาณเท่าไหร่พอ
เม็ด30
เมตร 30ระยะห่างของร่องนะครับ
ผ่า 40 เซน
ระยะห่างของร่องเมตร 30ผ้า40 เซน
40 เซน
คือความกว้างเนาะตาเนาะ
แดงที่ขึ้นมาประมาณ ไม่ใช่ได้ถึงอีกเลยนะถึงข่าวอีก
ความยาวก็แล้วแต่เนาะตาเนาะ
ความยาวนี่มันอยู่ เส้นหนึ่งนี่แหละ
ครับประมาณ100 เมตร
ประมาณ100เมตรนะ
ครับความยาวของเพิ่นเฮ็ด เราเฮ็ดเป็นเส้นเลย เส้นหนึ่งของสับสวนก็คือ100
มันสิเฮ็ด
เมตร จังไรไง
ระยะพอดี
ครับ การนี่ละสวนพ่อฝนเศร้าแล้วเนี่ยล่ะก็ได้แน่จังหน่อยภาพเด้อทุกคนครับเอาประมาณนี้
ขันยาวหลายมันก็น้ำบ่ค่อยถึงนะ
ครับผม โอ้งาม กะเบิดประมาณหมื่นกว่าต่อไรกว่าเนาะแต่เนาะได้ยี่ดอก
ไล่กว่า
แต่ว่าเอาเงินมาแล้วนี่รอบนึงนี่ห่วย เราบ่บอกราคาเด้แต่เราว่าหลักสิบ
อย่าคนงานอย่าอย่างเราก็แสนกว่าบาทอยู่
ครับ10 หมื่นได้ครับทุกคน10 หมื่นนะ
<laughs>
เอาบอกเลยว่าเราเอาเงินมาแล้ว100,000เนาะตาเนาะโอ้ย
คดี
ปักแตงพันแตงกะสีมีขึ้นให้เบิ่งเด้อทุกคนครับผม กระสูตรตามนั่นละสิค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คุณพ่อณรงค์เพิ่นก็ให้สูตรเขาแล้วทุกคนนั่นแหละครับผู้ใดก็สร้างละที่ว่าอยากได้สูตรคนเมืองนาวกะ อยากปลูกคือกันล่ะแต่ว่าถ้าเฮาสิไปเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าไปพอเนาะ ครับเดี๋ยวแล้วอื่นผู้ใด
เรา ต้องศึกษาก่อนแล้วเบิ่งแหน่
เนาะ แนวอื่นผู้ใดอยากได้หยังกะจังว่ากันเม่นมาเนาะพ่อเนาะ ครับผมสิได้เข้ามาหาพ่อไปเรื่อยๆล่ะเพราะว่าแตงเฮ็ดยากครับทุกคนครับ มีโรคหยังบ่ครับแตงนี่พ่อ
กะลาน้ำค้างส่วนมากแล้ว
ลาน้ำค้าง
ส่วนแมงส่วนหยังเขาต้องฉีดยาไล่แมงจะน้อยนี่นะ แล้วก็ฉีดลาปากหลุมไว้ตอนมันเกิดไว้ประมาณ2 ใบ
ครับ ครับ ปิดปากหลุมไปน้ำ
ฉีดปากหลุมไว้พร้อม
โอ้ครับผม
ฉีดยาไล่แมงไว้แล้วฉีดยาลาปากหลุมไว้
ยาอะไรแมง ยาอีหยังกะจังหลังไมค์เลยครับเด้อ ผู้ใดก็ทักมาคุยกันเรา เฮาไปโฆษณาอะไรบ่หลายก็บ่ได้ เดี๋ยวมันสิยากนำกัน
เดี๋ยวบริษัทที่จ่ายเงินเดือนให้
เดี๋ยวมันสิยากนำ <laughs> หลายๆอย่าง ทุกคนอาจจะเข้าใจครับผม ครับ อ่ะ เจอกันที่พี่หน้าเนาะคุณพ่อเนาะ สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ